อ๋อ นั่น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 
เออมีลูกมีหลานแล้วเหรอ
เออแล้วอันนั้นก็ฟันได้อ่ะ
จะได้แม่จะได้ต่อแม่ว่าเหรอ
พี่บัวบานพี่บัวบาน พี่บัวบานแล้วโทรมาแม่เนอะ
พี่บัวบานจะนั่งไว้
เออเออจะนั่งไว้ละ
ไปนั่ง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 
อ่าตรงได้
ไปก่อน
มานั่งมานั่งเร็ว
เดี๋ยวเข้าไปไปไหว้ไปไหว้ก่อน
ไปไป
เอาเด็กไปไหว้ก่อนเด็กนั่ง
นั่ง
ตายละอายจังเลยอ่ะ
เตรียมให้แล้วเร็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 ว
อ่า
เขินมากเลย
นั่งให้เนี่ย
เริ่ม เตรียมให้แล้ว
นามของหน้าห้อง
เนี่ยถ้าให้
ของเจ้าของ
ถ้าให้จะได้เป็นศิลปินแห่งชาติ
กรมศิลป์ต้องเข้า
วันนี้วันนี้นะคะ กับเพื่อนอ่ะคนที่มาและไม่ได้มาอยู่ในไลฟ์เนาะเราก็ฝากความคิดถึงมาหลายคนนะคะแล้วก็หลาน หลานคือลูกของเรา แต่ก่อนอยู่กับพี่เกลคือเราเป็นสาวตอนนี้คือมีหลานแล้วพี่เกลก็ยังไม่แก่เหมือนเดิมนะคะอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาเคารพสักการะผู้ที่ ผู้ที่มีพระคุณกับเรานะคะ
ให้เรามีเงินไปเที่ยว
ให้เรามี
ภาษา
เขาบอกว่ามีวันนี้เพราะพี่ให้
เออแต่เนอะถ้ามีงานคือ
กยศเด้อ
ไม่เป็นไร
การสื่อสาร
มีกยศและพี่เกมช่วยนะไม่งั้นไม่รอดนะเพราะฉะนั้นอยากให้เป็นในนามของของเพื่อนทุกคน ขอให้พี่เกม มีความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรง มีใจที่แข็งแรง มีการที่แข็งแรง นะคะขอขอขอเป็นตัวแทนที่จะ แสดงความห่วงใยและก็ความรักให้พี่เกมค่ะ
คือ
อ่าเด็กๆไปรับพรรับพร
ปั่นปอนแรกก่อน
ทุกคนทางบ้านรอฟังอ่ะ
เร็วไปฟังไปฟัง
เลยอ่ะ
ไปฟังป้าเกมจะ
นี่มันกลัวอะไร
ยังไงดี ก็ก็อันอันดับแรกนะคะจริงๆแล้วจริงๆแล้ว วันนี้มันคือพี่น้องน้องๆมาหาพี่มากกว่านะคะเราไม่เรียกว่ามาดำหัวหรือว่ามาอะไรเนาะเพราะว่าเราเป็นพี่กับน้องกันมาตั้งแต่ต้นนะคะก็คือเหมือนกับว่าน้องๆน้องๆที่เคยทำงานร่วมกันน้องๆรักแล้ววันนี้ค่ะทุกคนก็คิดถึงพี่สาวคนหนึ่งแค่นั้นเองแล้วก็วันนี้ก็คือมารวมตัวกันเนาะเพราะว่า แค่จะดำหัวกับเท้าลงไปแล้ว
ผมก็นับถืออาวุโสแล้วกัน
เออเป็นอาวุโส
อาวุโสซี่
เอออาวุโสซี่เนาะอ่าโอเคค่ะ ก็ อ่าจริงๆ จริงๆก็คืออยากเห็นภาพนี้มาเมินละ เพราะว่าอยากเจอทุกๆคนและอยากให้ภาพเก่าๆมันย้อนกลับมา เพราะจะอู้กันตลอดแบบว่ามีใครถามหาบอกว่าอยากจะมีงานแสงสีเสียง หรือมีงานอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบมันใช้นักแสดงเยอะๆ เป็นตัวแม่หลาย ๆ ตัว เป็นตัวอยากให้ทุกคนได้กลับมา
แม่พูดเองนะ
แล้ว แล้วก็คือทีนี้คือแบบจริง ๆ แล้วอะอยากให้มันเป็นจริงนะเจ้า อยากให้เป็นจริงว่าอยากจะมีงานหรือมีการแสดงแสงสีเสียงอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่ะสปอนเซอร์เข้าได้
เออสปอนเซอร์เข้านะคะอ่าสปอนเซอร์เข้านะคะ คืออยากจะทำเนาะและอยากจะเอาพวกเรารุ่นแรกๆเนี่ยมา แล้วให้เป็นนางนั่นนางนี่ แล้วอยากจะเอาเด็กๆมาแสดงด้วย มันคงจะม่วนเหมือนวันนี้ เพราะข้ออย่างน้อยคือทุกคนได้มาอู้กันมาปะกัน รวมกันเทยรุ่นเก่ารุ่นก่อนเนาะจริงๆจริง ๆ ปีนี้เนี่ยมันเป็นเท่ากับรหัสเริ่มเนาะจริงๆถ้าอยากคือมีแบบอยากให้มีปีหน้าหรือปีต่อไป บ่ได้ต้องการว่าคือทุกคนมา แต่สิ่งที่ต้องการคืออยากให้คนเก่าๆได้มาเจอกัน หลังจากที่ทุกคนไปอยู่ละหงละแห่งหลายติ้งหลายตี้ทั้งสตาฟกับเทยตวย ทั้งรุ่นแม่ๆทั้งหมูเฮาทั้งหมดเลยอะอย่างกลุ่มกระเทย รุ่นแรกรุ่นลึกบึกบึนอะอ่าเออเนาะพระเอกพระเอกขาวเจ๊กงเจ๊กกี้อะไรอย่างเงี้ยโน้ตทรงโน้ตซี่อ่าท่านรองบอมอย่าง เออเออเออ รองบอมอย่าเออประมาณนั้นอย่าเออเออก็คือแบบ
รองบอมนะคะ
เออคืออยากให้ทุกคนกลับมาแบบมีความสุขแบบนี้นะคะ สิ่งที่พี่เกมบ่ได้หวังอะไรเลยค่ะ หวังอยากจะให้ทุกคนแล้วก็ลูกๆ น้องๆ ทุกๆคน ขอแค่มีความสุขนะคะ ขอแค่มีความสุขเพราะว่าความสุขบ่ได้มากับเงินทองซะส่วนใหญ่ ความสุขเกิดจากจิตใจของพวกเรา เพราะฉะนั้นคือ อ่าคำอวยพรที่อยากให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองนั้นน่ะมีอยู่แล้วเต็มอกเต็มใจที่จะมอบให้ทุกคน อยากจะเห็นทุกคนเจริญรุ่งเรือง แต่มากไปกว่านั้นเต้ากับอายุปีตอนนี้ก็คือสิ่งที่อยากให้ทุกคนมีนั่นก็คือมากกว่าเงินกว่าทองคือสุขภาพ ขออวยพรว่าขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เพราะสิ่งเหล่านี้พี่อายุมาถึงตรงนี้แล้วพี่เป็นสิ่งที่ต้องการมากๆ เพราะผ่านการที่แบบสบายมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องการมากที่สุดก็คือ ขอให้ทุกๆ คนมีสุขภาพที่แข็งแรง สมบูรณ์ แล้วมีกำลังกายกำลังใจโดยเฉพาะจิตใจนะคะสำคัญมากๆ อยากให้พวกเรามีจิตใจที่ดีงามแล้วก็เป็นจิตใจที่เข้มแข็ง เพราะสภาวะสังคมในยุคปัจจุบันมันโหดร้ายเสียเหลือเกินกับพวกเรานะคะ การที่จะประคับประคองจิตใจของพวกเราเนี่ยให้ผ่านในสิ่งอะไรอย่างต่างๆ นานาไปเนี่ยบางคนถ้า ถ้าไม่ไหวมันก็อ่อนแอนะคะแล้วก็ต้องพ่ายแพ้ไปเพราะฉะนั้นน่ะอยากให้พวกเราก็คือมีกำลังใจที่ดีคิดในแนวทางที่บวกไว้นะคะแล้วก็แหมอย่างหนึ่งที่บอกตลอดเวลาเลยค่ะใช้ชีวิตเหมือนพรุ่งนี้จะไม่มีอีกแล้วเพราะฉะนั้นทำวันนี้ให้มีที่ที่ดีที่สุดรักใครก็บอกรักใครอยากขอโทษใครก็ขอโทษอยากบอกรักก็บอกรักแล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดทำวินาทีนี้ที่ดีที่สุดเหมือนกับที่เรามากันวันนี้ค่ะวันนี้ถือเป็นวันที่พี่มีความสุขที่สุดแล้วก็เป็นภาพที่อยากเห็นที่สุดบ่ได้อยากเห็นว่าทุกคนจะต้องมาหาพี่เพื่อที่จะ เอ่อมามาเนี่ยเนี่ยเนี่ยปีใหม่นี่แบบใจแต่ภาพที่เห็นคืออยากเห็นภาพเก่าๆที่พวกเรามาเจอกันมาอู้กันมาเถียงกันมาเม้าท์มอยโดยเฉพาะไอ้อย่างก็ย่าเจแบบมานะคะจริงๆย่าเจมันต้องมาเม้าท์มอยกับย่าอันอันนี้เออเนี่ยค่ะมาทำให้ภาพเก่าๆมันย้อนปิ๊กมาเนาะซึ่งอย่างตะกี้ที่บอกว่าตอนแรกจี้จะแบบมามันก็เออได้ทราบข่าวก็จะมาเขาเลยมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเรา มันมันอบอุ่นในใจแบบบอกแบบถูกนะคะถามว่าจะให้มันให้บ่ออกนะคะเออถามว่าเออมันดีใจค่ะมันดีใจแล้วก็แบบคิดว่าแบบคิดว่าเราจะอยู่ด้วยกันมาจนถึงวันนี้แล้วก็ยังติดต่อสื่อสารและก็ยังมีบางคนที่ก็ยังรำอยู่กับเรานะคะ
แต่กินจะต้องอิ่มมา
แต่วันนี้ก็มาอยู่หนึ่งคนซึ่งนางรำคนนี้ก็เป็นคนแรกของสกุลจันทร์แล้วก็ยังรำจนกระทั่งวันนี้เออนะคะนี่คือนางรำคนแรกแล้วก็ยังรำจนถึงวันนี้เออหัวกับบะหมี่เตื้อ เจ้าอ่ะสุดท้ายนี้นะเจ้าก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้มาปะกันเป็นอย่างนี้ต่อต่อไปต่อต่อไปต่อไปอาจจะบะใจปีใหม่เป็นแสงสีเสียงกะเป็นนัดเจอกันกะกินข้าวกันกะซึ่งก็บ่จำเป็นว่าจะต้องเป็นวันปีใหม่บ่จำเป็นต้องเป็นที่บ้านปี้เป็นเมื่อใดก็ได้ที่เราอยากจะเจอกันเราก็นัดเจอกันเพื่อสมานความระลึกถึงกันต่อต่อไปท้ายที่สุดของท้ายที่สุดแห่งมากบ่มีกรรมอื่นใดนอกจากว่าขอบคุณแล้วก็อยากจะขอทุกๆคนมีความสุขกายสบายใจร่ำรวยเงินทองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกสิ่งทุกอย่างและดำเนินชีวิตด้วยความดีงามเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งนะเจ้าพระพุทธพระธรรมนะเจ้า พระสงฆ์ประเดียวก็เลือกเอาเนาะพระสงฆ์ประเดียวก็เลือกเอาขอเอาเป็นพระพุทธพระธรรมเป็นที่ตั้งนะเจ้าเพราะพระสงฆ์ประเดียวก็ยังว่าเนาะเออคืออู้นี่หายนี่เอาบาหายนี่หายเนี่ยอ่ะเพราะฉะนั้นก็ขอเอาพระพุทธพระธรรมเป็นที่ตั้งเจ้าสาธุ
วัดไหน
เจ้า
อ่าไปรับไปรับพรอ่าไป
อ่ะสู้โหดเก่าสู้โหดเก่า
อ่ะเด็กๆอ่ะช่วยหัวนะ
เออ
อ่า
เออก่อน
ไปจ้า
อ่า จิ๊บจิ๊บจิ๊บอ่า
เออได้คิวแม่อุ้ยดี ไปสิ
จิ๊บจิ๊บจิ๊บอ่าจิ๊บจิ๊บจิ๊บ
อย่างนั้นอย่างนั้น
ฟิวแม่มุ้ย
เอาเพลงมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
พี่เกม
อ๋อ น้องเพลงนะเอออันนี้เป็นรุ่นพี่สุด อันนี้เป็นรุ่นพี่สุด มาหาถ่ายรูปกันเอาหลานๆก่อนไหมมาได้หลานๆเออหลานๆนะมานั่งนี่ เออ
เอาไปค่ะพี่เขาถ่าย
หลานก่อน
ไม่ต้องไปไปนั่งกับป้าเทียม
เอาแล้ว
คำรามแล้ว
พี่บอลรูปสวยใช่ไหมคะ
ฟิลเตอร์ไหม
สวยแต่พี่เกมไม่สวย
นี่อุตส่าห์ว่าวันนี้จะไปซ่าผมนี่หรอ
ใส่วิกเหรอครับใส่วิก
แต่วิก
เอาเอาเอาวิกอันนี้มาป่ะวิกเหรอ คนท้องเหรอวิก
ถอยหน่อย เอากล้องนี้ก่อนก็ได้ครับผม
ลงไหมลูก
อันนี้เลนส์ fix กล้อง
เสียงดังนะ
fix เหมือนกัน
ข้าวเหนียวไหม
ฟิกเหมือนกันใช่ไหม
ข้าวเหนียวกับมี ข้าวเหนียว
เดี๋ยวขอนิดนึงนะคะหนูขอพื้นที่หน่อย
โอเคค่ะกล้องนี้นะ
หน้าตาดีมากเลย
ทำไม
สองสอง
ลูกใครวะ
เออ
นะหนึ่งสองสามเย่นะลูกนะแบบมีความสุข
เย่นะเย่นะเย่นะ
หนึ่งสองสามป่าหนึ่งสองสาม
ดุกดิกเลยดุกดิก
ไอเพลงไอเพลงมันรุดรุดอะไรเนี่ยรุดรุ่นอะ
ดุกดิก
รุดไซ
ดุกดิก
โตละ
ดุกดิก
ลูกดิ๊กยังไงลูก
ดุกดิกสุดๆเลยนะลูกนะดุกดิกสุดๆไปเลย
เอาไข่ไทยดุกดิกได้ ไอโฟนเนี่ย
ได้ละอันหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
เออบ้าบ้าวันนี้
ตั้งตั้งซุ้มฟ้อนไปก่อนนะ
ป้าเอามาถ่ายรูปรวมกันดีกว่าไปเร็ว
ละ อ๋อถ่ายถ่ายแล้วนะวันแรก
ว้าว
อ้ำอ้ำจับกล้องไปดูเลย
นี่ก็